เมียผีกล้วยตานี ในป่าทึบอันรกเร้นของภาคอีสาน มีชายหนุ่มรูปงามนามว่าทองคำ อาศัยอยู่กับครอบครัว เขาเป็นคนขยันขันแข็งทำมาหากินเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ทองคำนั้นมีนิสัยเจ้าชู้ ชอบคบหากับหญิงสาวมากหน้าหลายตา วันหนึ่ง ทองคำเข้าไปในป่าหาฟืน เสียงนกร้องเพลงขับกล่อม ดวงอาทิตย์สาดแสงทองผ่านร่มไม้ เขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งสะดุดเข้ากับต้นกล้วยตานีต้นใหญ่ ลำต้นอวบอ้วน ใบเขียวชอุ่ม กลิ่นหอมเย้ายวนใจ ทองคำรู้สึกประหลาดใจ เพราะไม่เคยเห็นกล้วยตานีต้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ทันใดนั้นเสียงเพลงไพเราะก็ดังก้องไปทั่วป่า ทองคำหันไปมองรอบๆ เห็นหญิงสาวรูปงาม นั่งอยู่โคนต้นกล้วยตานี ผิวขาวเนียนละเอียด ดวงตาสีดำขลับ ริมฝีปากแดงก่ำ เธอแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณ เส้นผมยาวสลวย ทองคำมึนงงไปชั่วครู่ เขาไม่เคยเจอผู้หญิงที่สวยขนาดนี้มาก่อน เขารวบรวมความกล้าเดินเข้าไปหาเธอ สวัสดีครับ ทองคำเอ่ยทัก หญิงสาวหันมามอง ยิ้มหวานอย่างใจดี สวัสดีเช่นกัน ทองคำถามเธอว่า เธอชื่ออะไร มาจากไหน เธอตอบเพียงว่า เธอชื่อตานี อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ ทองคำรู้สึกหลงไหลในตัวตานีอย่างรวดเร็ว เขาพูดคุยกับเธอจนค่ำมืด พวกเขามีความสุขมาก ราวกับว่ารู้จักกันมานาน เมื่อถึงเวลาต้องจากกัน ทองคำสัญญาว่าจะกลับมาหาเธออีกครั้ง ทองคำกลับมาหาตานีทุกวัน พวกเขาใช้เวลาร่วมกันอยู่อย่างมีความสุข สอนให้ทองคำรู้จักต่างๆมากมาย ทั้งเรื่องธรรมชาติ สมุนไพร และเวทมนต์คาถา วันหนึ่ง ทองคำตัดสินใจขอตานีแต่งงาน ตานียิ้มอย่างมีความสุขและตอบตกลง พิธีแต่งงานจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ใต้ต้นกล้วยตานีต้นใหญ่ มีเพียงทองคำตานีและสัตว์ป่า เป็นสักขีพยาน หลังแต่งงาน ทองคำและตานีใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทองคำรักตานีมาก เขาสัญญาว่าจะดูแลเธอตลอดไป แต่แล้วความสุขก็สิ้นสุดลง ตานีเริ่มมีอาการป่วย ร่างกายของเธออ่อนแอทุกวัน ทองคำพยายามรักษาเธอด้วยสมุนไพร แต่ก็ไม่เป็นผล ในที่สุด ตานีก็เสียชีวิต ทองคำเสียใจมาก เขากอดร่างไร้ชีวิตของตานีไว้ร้องไห้ ทันใดนั้น เสียงเพลงไพเราะก็ดังก้องไปทั่วป่าอีกครั้ง ร่างของตานีลอยขึ้นจากพื้น กลายเป็นแสงสว่างจ้า ตานีพูดกับทองคำว่า เธอเป็นนางไม้ที่อาศัยอยู่ในต้นกล้วยตานี เธอรักทองคำและไม่อยากจากเขาไป แต่เธอไม่สามารถอยู่ในโลกมนุษย์ได้อีกต่อไป ตานีบอกลาทองคำเป็นครั้งสุดท้าย แสงสว่างก็ค่อยๆมืดลง ทองคำเหลือเพียงลำพัง ร่างไร้ชีวิตของตานี และความทรงจำอันแสนหวานของทองคำเสียใจกับการสูญเสียตานีมาก เขาเก็บเงียบเรื่องราวนี้ไว้คนเดียว ไม่เคยบอกใคร ทองคำใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงา เขาทำงานหนัก รอคอยวันที่เขาจะได้กลับไปพบตานีอีกครั้ง หลายปีต่อมา ทองคำก็เสียชีวิต เขาถูกฝังไว้ใต้ต้นกล้วยตานี ต้นเดียวกันกับที่เขาพบตานีครั้งแรก ผู้คนเล่าขานตำนานรักต้องห้ามนี้สืบต่อมา เรื่องราวของเมียผีกล้วยตานี กลายเป็นตำนานที่ผู้คนเล่าขาน